การเดินทางที่แสนวิเศษครั้งนี้ ถือกำเนิดจากการเล่นดนตรี ผมออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง มุ่งหน้าสู่จังหวัดสงขลา จังหวัดที่เต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรมของเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองในอดีต เราใช้เวลาในการเดินทาง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ก็เดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อเดินทางมาถึง พี่คนขับรถตู้จึงพาผมและพี่ๆทีมงานมารับประทานอาหารที่ร้านเนินขุมทอง เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบิน ร้านอาหารเนินขุมทอง ตั้งอยู่ที่ซอยพรุฉิมพลีหนึ่ง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ร้านอาหารใต้ที่รับประกันความอร่อย เปิดบริการมานานกว่า สามสิบ ปี
สั่งให้ผู้ใหญ่ก่อน ข้าวเปล่า ข้าวเปล่าภาษาใต้เรียกอะไร
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่า
ข้าวปลา
ข้าวเปล่า
พี่ต้องพูดด้วยก่อนข้าว มันมีหางเสียงยกนิดนึงข้าว
ข้าว ข้าว
เปล่า
เปล่า
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนคนใต้นะพี่
เป็นคนที่ไหน
แค่แค่หน้าหน้าตาผมเหมือนคนใต้เฉย
เราดูดูทรงหน้าตาเชียงรายแหละเราอ่ะ
ใช่ผมก็เลยฝึกพูด เป็นคนเหนือข้าเจ้า
อ๋อ <laughs> แล้วข้าวเปล่าข้าวเปล่าเหนือเขาไม่พูดว่าอะไร
ไม่รู้
เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ก็ถึงเวลาเดินทางไปซาวด์เช็คที่เวที และเตรียมตัวทำการแสดงในค่ำคืนนี้
สงขลาจ๋า สงกรานต์แล้วใครยังโสดอยู่บ้างเนี่ย โอ้ตาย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  รอบสุดท้ายใครรู้ตัวว่ายังไม่มีแฟนขอให้ได้แฟนใหม่หลังสงกรานต์ ใครชอบเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องดังๆครับทุกคนเพลงนี้ชื่อเพลงว่ากระทันหันนะครับ Oh baby, oh baby อยากจะ Yeah yeah เสียงกรี๊ดดังแค่นี้เองเหรอครับเนี่ยทุกคน โอ้นะครับ ในรอบนะครับสองปีที่ผ่านมานะครับไม่เคยเจองาน ที่กลับมาแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นปกติแล้วนะครับ
เนี่ยเหรอปกติแล้วเหรอ
อ๋อสวัสดีครับ ทำไม ทำไมบ้านเมืองถึงสองมาตรฐานนะหรือว่าไง
ยังไงฮะ
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อ่ายังไง
เว้นระยะ
อ่าใช่เว้นระยะ
ปกติที่อื่นอาจจะเว้นเป็นคนเป็นคนอันนี้เว้นเป็นกลุ่มนะฮะหรือยังไงฮะ อ๋อเว้นระยะ
ไม่ใช่ตอนที่กูมา sound check นี่เขาจัดโต๊ะเป็นแบบห่างๆกันนะ
แล้วคำถามคือโต๊ะอยู่ไหนฮะ
อันนี้พิธีเปิด
อ๋อ
ประธานกลับไปแล้วไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ โอ้กูชอบเหมือนกันนะ โอเคแสดงว่าใช้ได้ มันอยู่ที่หัวใจพวกมึงแล้วล่ะ ใจมึงถึงกูก็สู้แหละไม่เป็นไร กูก็ยอมรับว่ากูก็เริ่มปล่อยจอยแล้ว สวัสดีนะครับยินดีมากนะครับที่ได้เจอกับทุกคนในวันนี้นะครับ ใครยังมีแรงอยู่ส่งเสียงดังนิดนึงได้ไหมครับทุกคน
เช้านี้ผมออกเดินทางจากที่พักเพื่อมุ่งหน้าสู่ย่านเมืองเก่า โอลด์ทาวน์ ของที่นี่ ย่านที่เต็มไปด้วยร่องรอย เรื่องราว และกลิ่นไอในวันเก่าที่ถูกรักษาไว้จนถึงปัจจุบัน ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง มีถนนสามเส้นสำคัญ คือ ถนนนครนอก ถนนนครใน และถนนนางงาม ตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนแบบจีน ตึกคลาสสิกสไตล์ชินูโปรตุกีส แทรกตัวไปพร้อมกับที่อยู่อาศัยและธุรกิจสมัยใหม่ ผมขับรถชมบรรยากาศอยู่สักพัก ก็ได้พบกับ สตูดิโอ ห้าห้า คาเฟ่ แอท สงขลา เป็นคาเฟ่สไตล์วินเทจที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าที่สวยงามอย่างลงตัว การได้ดื่มกาแฟดีๆ ในอาคารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็ทำให้ผมอยากรู้จักที่นี่มากขึ้น ผมจึงเดินมาที่บ้านนครใน ซึ่งอยู่ในละแวกใกล้เคียง ที่นี่คือบ้านนครใน ตั้งอยู่ระหว่างถนนนครในกับถนนนครนอก เป็นบ้านที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี ภายในจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และของเก่าเก็บสะสมของโบราณ เป็นต้น ที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในบริเวณใกล้เคียง ผมได้เดินมาที่ หับ โห้ หิ้น เป็นโรงสีเก่าสีแดงที่มีประวัติความเป็นมากว่าร้อยปี หับ โห้ หิ้น เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยน หมายถึง ความสามัคคี ความกลมเกลียว และความเจริญรุ่งเรือง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รองอำมาตย์ตรี ขุนราชกิจการี เปิดกิจการโรงสีข้าว และมีคุณสุชาติ รัตนปราการ เป็นผู้จัดการ ต่อมาสถานที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นอุทยานการเรียนรู้นครสงขลา และเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมของชุมชน เมื่อผมได้นำพาตัวเองเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ทำให้ผมได้รู้ว่าผู้คนที่นี่รักบ้านเกิด รักถิ่นกำเนิดของพวกเขาเป็นอย่างมาก เขาอนุรักษ์รักษาเอกลักษณ์ที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้เป็นอย่างดี เมื่อแสงแดดกระทบร่างกาย จิตใจผมก็ต้องการความชุ่มฉ่ำของสายน้ำ ผมได้ออกเดินทางมาที่น้ำตกโตนงาช้าง ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองสงขลาประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตร น้ำตกโตนงาช้าง ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง มีพื้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ควบคุมในจังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง และไปสิ้นสุดที่ชายเขตแดนไทยมาเลเซีย
เขาก็ไม่หนีด้วยนะครับ
อะไรนะ
เขาก็ จับได้ยอมให้จับ
อ่าจับได้ บางคนเขาก็ให้แบบเนี้ย
อ๋อขอหน่อยได้ไหมครับ
แบบเนี้ย อาหารมือเนี่ย
อ๋อ โอ้ดูดมือ
อ่า
สูบได้จับได้
ต้องขอบคุณคุณลุงผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้ผมได้มีโอกาสให้อาหารปลากับมือ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี คงมีไม่กี่ครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดปลาธรรมชาติขนาดนี้ โดยที่พวกมันไม่รู้สึกกลัวมนุษย์เลยแม้แต่น้อย หลังจากที่ได้สัมผัสน้ำตกแล้ว ถ้าไม่ได้ไปหาดสมิหลา ก็คงมาไม่ถึงเมืองสงขลา ผมจึงออกเดินทางนำตัวเองมาสัมผัสกลิ่นไอทะเลของที่นี่ และที่นี่คือหาดสมิหลา หาดสมิหลาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่และคนบริเวณใกล้เคียง ชายหาดแห่งนี้มีความยาวกว่า แปด กิโลเมตร และมีทรายขาวละเอียด เรียกว่าทรายแก้ว จากหาดสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเกาะหนูเกาะแมว ซึ่งเป็นวิวที่ชวนน่ามองเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงที่นี่ ผู้คนส่วนใหญ่จะมาถ่ายรูปกับรูปปั้นนางเงือก ที่ตั้งสู้ลมแดดฝนอยู่ริมชายหาด ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คของสถานที่แห่งนี้ การมาเยือนเมืองสงขลาครั้งนี้ ทำให้ผมรู้จักที่นี่มากขึ้น ต่างจากครั้งก่อนๆที่เคยมา ทำให้ผมได้รู้ว่าผู้คนที่นี่รักเมืองแห่งนี้ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีธรรมชาติที่สวยงาม มีป่าไม้ น้ำตก ภูเขา ทะเล ควรค่าแก่การรักษาดำรงสืบไว้ ให้ชนรุ่นหลังได้พบเจอบ้านที่พวกเขารักต่อไป แล้วผมจะกลับมาอีกครั้งนะ สงขลา จะไม่ลืมเธอเลย